บ้านบึงหล่มหมู่10นะครับเป็นประชากรส่วนใหญ่ทำการเกษตรนะครับแล้วก็จะมีอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับในตามกลุ่มของหมู่บ้านกลุ่มที่เราต่อยอดกันได้ดีนะครับพริกแกงบ้านบึงหล่มนะครับถูกน้ำมันแล้วไม่ซ่านะครับไม่กระเซ็นนะครับ แรกๆเนี่ยยังไม่เป็นที่รู้จักนะครับแต่เราก็ อาศัยนะครับอาศัยการพัฒนาแล้วก็แนะนำออกไปในทางออนไลน์มั่งนะครับในทาง Facebook มั่งนะครับมีไทยเบฟนะครับแล้วก็น้องนิสิตจุฬาครับเข้ามาแนะนำวิธีการขายการตลาดของชุมชนของเรานะครับ
อยากจะให้จดบัญชีแล้วก็ส่งมาให้พวกหนูดูทุกๆสิ้นเดือนส่งรบกวนส่งมาให้พวกหนูดูแล้วพวกหนูจะได้นำไปวิเคราะห์ต่อแล้วก็ไปพัฒนาเรื่องราคาที่หนูเอาไปขายออนไลน์จะได้แบบดูว่ามันเหมาะสมกับค่าใช้จ่ายในตอนนี้หรือเปล่าเพื่อที่จะพัฒนาต่อไปค่ะ
เราตั้งใจลงมาเพื่อที่จะสอนเขาในเรื่องการจดบัญชี การเขียนบิลใบเสร็จ การถ่ายรูป แล้วก็ลงโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ หนูคิดว่าสิ่งที่เราพยายามทำมาทั้งการผลักดันในเรื่องของเรื่องราวผลิตภัณฑ์ทั้งตราสินค้าบรรจุภัณฑ์อะไรเงี้ยค่ะก็พริกแกงของชุมชนยังสามารถก้าวไปได้ไกลกว่านี้ เติบโตได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
เมื่อมีไทยเบฟเข้ามาแล้วก็น้องๆเข้ามาแนะนำนะครับวิธีขายตลาดออนไลน์ก็ดีวิธีขายทาง Facebook ก็ดีนะครับที่เราต้องปรับปรุงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต่อยอดให้ชุมชนของเราและต่อยอดให้กลุ่มพริกแกงของเราได้พัฒนาให้ดีขึ้นครับผม
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน